สวัสดีค่ะนักเรียนเกรดซิกทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ teacher ดวงใจเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาคัดสปีดบอลไทยค่ะ สัปดาห์นี้เราจะคัดตัวพยัญชนะไทยนะคะ ทั้งหมดสี่ตัว ได้แก่ตัว คอระฆัง งองู จอจาน แล้วก็ฉอฉิ่งนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ ดินสอ อ่ายางลบ แล้วก็ปากกาน้ำเงินกับปากกาแดงนะคะ ปากกาคัดสปีดบอลนะคะ ที่สำคัญเลยปากกาคัดสปีดบอลที่เอาไว้ใช้คัดสปีดบอลไทยของเราจะเป็น อ่า สามจุดห้า นะคะ ตรงหัวตรงนี้หัวปากกาจะเป็นขนาด สามจุดห้า นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดยาวนะคะ ขนาดอ่า สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสมุดฝึกนะคะ เป็นสมุดฝึกซึ่งเราจะฝึกในสมุดฝึกอันนี้ก่อนนะคะ เราจะฝึกในสมุดฝึกอันนี้ก่อนนะคะ ให้ชินมือนะคะ เพื่อที่จะไปคัดในสมุดคัดได้อย่างไม่ผิดพลาดนะคะ คัดในสมุดคัดได้อย่างไม่ไม่ผิดพลาดเนาะ นี่นะคะซึ่งวันนี้เราจะคัดตัวคอระฆังนะคะ งองู จอจาน แล้วก็ตัวฉอฉิ่ง สัปดาห์นี้นะคะ เราจะคัดพยัญชนะไทย สี่ ตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในการเตรียมสมุดฝึกเล่มสีม่วงนะคะ เราจะต้องอ่าเตรียมหน้ากระดาษนะคะ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ หน้ากระดาษของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนะคะ ดูคลิปวิดีโอด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนเนาะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราคัดตัว อ่าคอควายกับตัวคอคนไปแล้วนะคะ นี่สัปดาห์นี้ teacher ได้ เห็นไหมคะ เตรียมหน้ากระดาษไว้บางส่วนแล้ว อันนี้นักเรียนพอจะอ่าเข้าใจแล้วเนาะว่าเราจะต้องเตรียมยังไงนะคะอ่าพอเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนอะไรคะ ครั้งที่และวันที่เนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ โอ้ไม่ใช่ครั้งที่สี่นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ครั้งที่สามเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราสอบเนาะ เราก็เลยไม่ได้เรียนคัดสปีดบอลกันไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์นะคะ ส่วนวันที่ให้เราเขียนตามวันที่นักเรียนเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้ teacher ก็จะเขียนเป็นวันที่ยี่สิบสามแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อ่าเรียนวันจันทร์นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ปากกาแดงนะคะในการ ขีดเส้นใต้ตรง ครั้งที่ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะ ไม่ใช่ขีดมือเปล่านะคะ แบบนี้จะได้ตรงนะคะ นี่แบบนี้ นะคะ จากนั้น teacher บอกแล้วว่าเราจะคัดสี่ตัว เพราะฉะนั้นการแบ่งหน้าตรงเนี้ย เราจะต้องแบ่งแบบนี้นะคะ นี่เลย หนึ่ง สอง เราจะวัด เราจะนับแบบนี้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ที่ชิดกับเส้นแดงเป็นหนึ่งบรรทัดนะคะ อันนี้คือหนึ่ง อันนี้คือสอง อันนี้คือสาม นะคะ สี่ ห้า หก และเจ็ด ใช่ไหม อ่า มีเจ็ดบรรทัด เพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยนะคะ หนึ่ง สอง สองบรรทัดแรกขีดเส้นค่ะ ขีดเส้นตรงเลขสองนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไป สาม สี่ อ่า ดูนะคะ สาม สี่ ขีดค่ะ ใช้ปากกาแดงขีดเลยนะคะ เราจะได้ รู้ว่าเราจะต้องเขียนถึงไหน แล้วก็ ห้า หก อ่า ห้า หก แล้วก็ขีดตรงเลขสอง เลขสองที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ที่บอกว่าขีดตรงเลขสองคือเลขสองที่ หนึ่ง สอง สาม ที่ชิดกับกระดาษอีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ เจ็ด มีแค่บรรทัดเดียว เหมือนเดิมค่ะ ขีดตรงเลขสองนะคะ อ่า เพื่อความเป็นระเบียบเนาะ นักเรียนพยายามทำเหมือนที่เชอร์ทำนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบนะคะของงานเราเนาะ อ่ะ โอเค พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวแรกเรามาดูเลยว่าเราคัดอะไร คัดตัวอะไรนะคะ ตัวแรกคือตัวคอระฆัง อ่า ตัวคอระฆังนะคะ นี่ แล้วก็ อย่าลืมกระดาษรองเห็นไหมคะ teacher ก็ใช้กระดาษเดิมนะ ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นกระดาษใหม่นะคะ แล้วก็ลองอ่ะ ถ้านักเรียนทำหายก็เปลี่ยนกระดาษใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าไม่หายก็ทำเหมือนกับ teacher นี่แหละเนาะ อ่ะ จับหน้ากระดาษนะคะ ให้ ให้พอดีกับที่นักเรียนจะคัดเนาะ มันจะได้ ไม่เก้ๆกังๆนะคะ เอาให้สะดวกตัวเอง แล้วก็นั่งในท่าที่สบายนะคะ นักเรียนได้ปากกามาแบบนี้ใช่ไหม teacher ก็จะบอกทุกครั้งเลยว่าให้เรา ลองหมึกปากกาก่อนนะคะ จากนั้น เราก็จะเริ่มคัดเลยนะคะ จับปากกาให้ทำมุมเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ อันดับแรกเราก็จะ ทำตรงหัวของ คอระฆังก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเชอร์จะเปิดให้นักเรียนดูไปด้วยแล้วก็คัดไปด้วย ก็คืออันนี้ เดี๋ยวเชอร์วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ นักเรียนจะได้มองเห็นนะคะ ก็คือตัวนี้อ่า หัวจะออกมาแบบนี้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ พอได้แบบนี้นักเรียนหยุดก่อนก็ได้นะคะ จากนั้น ลากลงมาค่ะ ถึงเลขสามหยุดนะคะ จากนั้นเติมหัวค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้โค้ง แบบนี้ อ่า เรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะต้องเว้นสองช่องนะ หนึ่ง สอง แล้วก็คัดช่องที่สามนะคะ เราทำแบบนี้ไปเลยก็ได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า ต่อไป เห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึก แบบนี้ นะคะ แบบนี้ อ่า อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ อีกบรรทัดหนึ่งเนาะ นักเรียนจะต้องมีสตินะคะ มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลา คัดสปีดบอลนะคะ เราต้องมีสติเนาะ อืม แบบนี้ นะคะ ต่อไป ตัวต่อไปก็คือตัวงองูอาจจะง่ายและงองูจอจานฉอชิงจะง่ายจะง่ายขึ้นนะคะ จะง่ายขึ้นนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ งองูนะคะ งองู เราจะเริ่มจากช่องที่สองตรงนี้นะคะ จากกึ่งกลางเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้เราจะคัดแบบ เว้นหนึ่งช่องก็พอนะคะ เพราะว่ามันพออยู่แล้วเนาะ นี่แบบนี้เห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆ นักเรียนคัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปคัดในสมุดฝึก จากนั้นก็ไปคัดในสมุดคัดเล่มสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปบรรทัดที่สอง teacher มีผิดพลาดนิดนึงเห็นไหมคะอ่า teacher ให้ดู เห็นไหมอ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้เราฝึกมือเนาะไม่เป็นไร ต่อไปนะคะ ตั้งสตินิดนึง นักเรียนพยายามแบบมีสติกับงานนะคะ งานของเราจะออกมาสวยเนาะนี่แบบนี้ ตัวงองูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ตัวจอจานนะคะ ตัวจอจานนะคะ คัดสองบรรทัด ตัวจอจานจะคัดสองบรรทัดนะคะ เราจะเริ่มจากช่องที่สองเหมือนกันนะคะ เราจะเริ่มจากช่องที่สอง แต่เห็นไหมคะ ตรงกึ่งกลางเลขสองตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงกึ่งกลางเลขสองนะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ จะโค้งแบบนี้นะคะ นักเรียน นักเรียนดูนะคะ ดูดีๆนะคะ ตัวจอจานจะเริ่มจากตรงกลางของบรรทัดก่อนนะคะ อ่ะแบบนี้จากนั้น เห็นไหมคะแล้วก็ลากลงมา เราก็จะได้ตัวจอจานนะคะ ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะอีกรอบนึง เห็นไหมคะ อ่าตรงตรงนี้ค่ะนักเรียนค่ะถ้าเราสังเกตง่ายๆเลยถ้าอยู่ในสมุดอยู่ในสมุดฝึกของเรา เลขสองก็คือตรงนี้เห็นไหมบรรทัดที่มีเส้นเล็กๆเนี่ยค่ะบรรทัดเล็กๆตรงนี้ค่ะ นั่นแหละเราจะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็โค้งลงมา จากนั้นก็คือขีดจะขีดข้างบนนะคะ นักเรียนสังเกตดูเห็นไหมคะตรงหัวของจอจานนะคะจะเริ่มจากเส้นเล็กที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มเลยเนาะ ต่อไปนะคะ เริ่มจากตรงกลาง โค้งนิดนึง อ่ะ ลากลงมาเห็นไหมคะ อ่ะต่อไปนะคะ ที่สำคัญคือต้องจับปากกาให้ทำมุมเฉียง สี่สิบห้าองศา นะคะแล้วก็จับในท่าที่สบายที่สำคัญมากคือจับในท่าที่สบายด้วยนะคะ อ่าต่อไป บรรทัดต่อไปนะคะ ตัวเดิมค่ะจอจานยังอยู่ที่จอจานนะคะ เห็นไหมคะ teacher จะสะบัดข้อมือนิดนึง ชึบ นี่แล้วก็ดึงลงมาสะบัดเห็นไหมคะ ต่อไป นี่ ลากลงมา สะบัดสะบัดให้เส้นมันรับกันนะคะ นี่ พยายามดูบรรทัดด้วยนะอย่าเพลินนะคะเห็นไหมคะของเชอร์เกินลงมานิดนึงนะคะ อย่าเพลินเนาะ พยายามให้อยู่ในบรรทัด ช่องไฟจะได้สวยนะคะเห็นไหมคะเหมือนตัวสุดท้ายเนี่ยจะสวย ไม่เพลินเนาะต่อไปตัวสุดท้ายตัวชอชิงตัวชอชิงเราจะฝึกแค่หนึ่งบรรทัดนะคะนี่เราจะฝึกแค่หนึ่งบรรทัดนะคะ เราจะเริ่มจาก ตรงกลางเหมือนกันค่ะแต่ว่า ตรงกลางก็คือเส้นตรงนี้ ตรงบรรทัดที่สองนะคะที่เป็นบรรทัดเล็กนะคะ อ่าดูนะ อ่าต่อไป แบบนี้ใช่ไหมคะจากนั้น นี่แบบนี้อ่ะเอาใหม่อีกรอบนึงตรงนี้หัวยังไม่สวยนะคะหัวยังไม่สวยเราเอาใหม่เนาะเอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ นี่แบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต่อนะคะ จะลากออกมายาวนิดนึงนะคะตรงเนี้ยตรงนี้จะลากออกมายาวนิดนึง อ่ะอีกรอบนึงชึบเนี่ยลากชึบเห็นไหมคะจะลากออกมายาวนิดนึงแล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้ แล้วดึงลงมา เห็นไหมคะให้มันต่อกันแล้วก็เติม แบบนี้อ่ะตัวสุดท้ายนะคะ พยายามนะมืออีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะที่เราไม่ได้ไม่ได้ใช้ก็คือเอาจับสมุดไม่ให้สมุดอะขยับ แบบนี้ นี่ เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะตัวคอระฆังตัวงองูตัวจาจานแล้วก็ตัวชอชิงนะคะทีนี้เราก็จะไปต่อกันที่ อ่า สมุดคัดเล่มสีเขียวนะคะเราจะเริ่มเขียนวันที่ตรงนี้ ตรงนี้ ครั้งที่สาม ด้วยปากกา สีน้ำเงิน วันที่วันที่ยี่สิบ สาม สิงหาสจุด คจุด หก สี่ แบบนี้ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ขีดเส้น เห็นไหมคะ teacher ก็จะทำให้นักเรียนดูทีละ step เลยนะคะ นี่แบบนี้ แต่วันนี้ก็คือ คัดสี่ตัว teacher ก็เลย เตรียมหน้ากระดาษไว้รอนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนต้องอ่าต้องทำ เตรียมหน้ากระดาษในสมุด สมุด ฝึกก่อนเนาะ อ่าต่อไปอันแรกตรงนี้ เขียนตามรอยที่เขามีให้เราก่อนนะคะ ให้ชินมือก่อน ชินมือชินกับกระดาษ อืม เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ช่อง ช่องบรรทัดของในสมุด ในสมุดคัดจะเล็กกว่าในสมุดฝึกนิดนึงนะคะ อืม นี่ต่อเรื่อยๆเลย แบบนี้เห็นไหมคะ ต่อไปตัวงองู ฝั่งนี้ งองูฝั่งนี้ ของอันนี้มันซึมไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าถ้าเขียนฝั่งนี้ปุ๊บนะคะ อ่าบรรทัดมันอาจจะ ต่างกันนะคะ อ่า ก็จะเริ่มจาก ตรงที่เขาให้เรา อ๋อ เอาใหม่ อันนี้ต้องเตรียมหน้ากระดาษก่อนนะคะ ขีดเส้น ถ้าเป็นไปได้นะคะ นักเรียนขีดไว้เลยก็ได้นะคะ นี่ขีดไว้เลย เราจะได้รู้นะคะว่าเราจะต้อง อ่าคัดตรงช่องไหนเว้นช่องไหนนะคะ ช่องไฟของเราจะได้ถูก แล้วก็ อ่าเขียนสวยนะคะ ซึ่งนักเรียนบอกว่า เอ๊ะ ปกติแล้วอะถ้าอยู่ในสมุดภาษาไทยใช่ไหมคะ เราจะเขียนวันที่อย่างนี้ใช่ไหม เราจะใช้ปากกาคัสปีดบอล อ่า สองจุดศูนย์ ใช่ไหมคะ อันนั้น อันนั้นคือวิชาภาษาไทยนะ ไม่เกี่ยวกับคัดสปีดบอลไทยนะคะ นักเรียนต้องแยกแยะด้วย เพราะว่ามีนักเรียนบางคนบอก อ่ะ แล้วทำไม ให้คัด ใช้ปากกา สามจุดห้า ล่ะ แต่ทำไมในภาษาไทยให้คัด สองจุดห้า อันนั้นมันวิชาภาษาไทยนะลูกเนาะ นะคะ นักเรียน ลูกศิษย์ของ teacher ต้อง ต้องคิดก่อนนะ คิดก่อนนิดนึงนะ อันนี้ฝึกคัด อันนั้นคือเขียนแล้วนะคะ อันนั้นคือเขียนแล้วนะคะ อ่า โอเค ได้แล้ว ต่อเลยเนาะ จะได้ไม่ช้านะคะ งองู นี่ ในสมุดคัด พยายามเขียนให้สวยนะคะ สำหรับนักเรียนบางคนที่ทำงานเฉพาะในสมุดฝึก อ่า ในเฉพาะสมุดคัดเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ นักเรียนคะ คะแนนก็จะได้แค่ช่องเดียวนะคะ เพราะ teacher บอกแล้วว่า เราคัดจะต้องคัดทั้งสมุดฝึกและสมุดคัด คะแนนมีทั้งสองเล่มนะคะ แล้วเอาคะแนนมารวมกัน งานละสิบคะแนน สมุดฝึก ห้าคะแนน สมุดคัด ห้าคะแนน รวมเป็นสิบนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ตัวจอจาน จอจานนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่ ตามรอยของเขาก่อน เนาะ จากนั้นก็ต่อเลยนะคะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ฝึกมือเนาะ คัดให้สวย เดี๋ยวมีเทคนิคใหม่ๆ เชอก็จะมาสอนเราอีกทีนะคะ เทอมสองเนาะ เราจะเริ่มคัดแบบอื่นแล้วที่ไม่ใช่ อ่า ปากกานะคะ แต่ว่าเราจะต้องคัดตัวพยัญชนะพื้นฐานเส้นพื้นฐานพวกนี้ให้ได้ก่อนนะคะ จอจานเสร็จแล้วต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ ฉอชิงนะ หามือด้านนี้จับไว้ จับไว้นะคะ จับปากกาเอียง สี่สิบห้า องศา ฝึกในตัวอย่างที่เขามีให้เราก่อน จากนั้นก็ต่อไปเลยนะคะ ต่อนะคะ ตรงนี้หัวเล็กไปเปลี่ยนใหม่ หัวมันใหญ่ขึ้นนิดนึง จะได้สวยนะ เห็นไหมคะ ไปเรื่อย ไปเรื่อยๆ จะเสร็จแล้ว ไม่ต้องรีบ ตัวสุดท้ายนะคะ อืม แบบนี้ อ่า แบบนี้นะคะ อืม เห็นไหมคะ อันนี้ในสมุด ฝึก ส่วนอันนี้ในสมุดคัดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ